Action เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับไมค์ครับใน UHC JJSP season1
เ
โอเคใ
เย้
กดไม่ได้
ครกดครับ
ไม่ได้
แฮช
สามสอง
แฮชแท็กเลือดแฮชแท็กเลือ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 ดวายพุ่ง
หนึ่ง มาเร็ว
Game start รอแป๊บ
อยู่ในน้ำ
สอง
ได้ยังได้ยังขยับได้ยัง
เริ่ม
โอเค
โอเค
ได้แล้วได้แล้วเอาทำไมบูม
จะไปแล้ว
เริ่มเลยเริ่มเลยเขาเขาต้องเขาต้องสุ่มตัวเองใช่ไหม
ติดบั๊กอะ บั๊กอะติดบั๊กอะติดบั๊กบั๊ก
บักยังไง
เด็ก
ติดบั๊ก
ว่ะ
ออกออกจากบั๊กดิ
ออกเข้าใหม่ดิ
ติดบั๊ก
ออกจาก
ไม่ใครมาใช่ไหมเออมีคน
โอ้ยเดี๋ยวแป๊บ
มีถ้ำใกล้ๆถือว่าดีอ่ะ
ติดบั๊กอยู่ดีอะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรีบต้องรีบ
เวลาไงเขายังไม่ได้ warp อยู่คนเดียวเนี่ย
ที่เหมือนเขาจะมีอาหารมาให้แล้ว
warp ตัวเองแป๊บ
อ๋อ
ด้วยอ่ะ
อ๋อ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 
เออว่ะเขาลืมเคลียร์อาหารมัน
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคลียร์อย่าเพิ่งเคลียร์ฮัลโหลทิ้ง
อ่าทุกคนโยนโยนโยนของที่ไม่จำเป็นออกออกไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเคลียร์ขอเคลียร์อาหารก่อน
ทิ้งอุปกรณ์ทุกคนอ่ะ
โอ้ยเซิร์ฟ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 
อ่ะเคลียร์เลยเคลียร์เลย
เคลียร์เลยเคลียร์
โอเคจะเคลียร์แล้วนะ
เซิร์ฟแหลกอ่ะ
เลยเคลียร์เลยเคลียร์เลย
โอเค โอเค
เคลียร์เลยเคลียร์
เริ่มโอเค มา เริ่มเลย
เออ
เอ้า เอ้า pickaxe เราหาย
อ้าวเขาบอกแล้วให้
ตรงหาย
เอาก็บอกให้เอา
โยนของไม่จำเป็นทิ้งก่อน
ออกไปก่อนไอเทน
ของของหายกันหมดเลย
แต่ยังดีโตะคราฟยังไม่หาย
เราไม่หายเราไม่หาย
ดีโตะคราฟไม่
ไม่เป็นไรตรง
ไม่หายเพราะเราโยนออกไป
ตรงตรงมัน
ใช่เพราะเพออยู่
ตรงมันไม่รอเห็น
โตะคราฟเราไม่หายดิประเด็น
เอ้ยเจะเก็บ
เจอตอนนี้เราเจอสัตว์เพียบเลยตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยวเขาจับเวลาสิบนาทีเพื่อจะได้อันนั้นแป๊บ
เฮ้ยเจะว่ะ
เราจะไปเดินหาทะเลทรายอย่างเดียวนะ
เรียบร้อยที่ขุดหินแล้ว
เราต้องได้ achievement รัวๆทำไม
ทุกคนเพิ่งได้อันนั้นกันเองเราได้ที่ขุดหินแล้วนะ
เออทุกคนเพิ่งได้ตองคากันเองเออ เราก็ได้คนผิดแล้ว
เขาเขา ทุกคนเขาเกิดไปอมหิมะว่ะเฮ้ย
เขาเขาเรียกเขาเรียกว่าไม่รีบ
ตีเราจะฟาร์มอาหารอ่ะ
แป๊บนะ
เรามีไม้โคตรเยอะเลย
เราต้องได้ achievement เยอะ
โอเคเปลี่ยนตัวเกมได้สักที
Achievement อะไร
เฮ้ย
ตอนนี้ต้องประหยัดไม้ด้วย
แป๊บนึงเอาปิ้นก่อน เอาไปเอาไปเผาคนอื่น
ไม่ไม่มี Stone Age หรอ
ตอนนี้คืออวด
ไม่ฆ่าหมูเลย
ตอนนี้คืออวด achievement กันละแข่ง achievement กัน
เออใช่มันอวด achievement
ก็ไม่
แล้ว
กัน
ไม่มีใครได้ Stone Age เลย
เราเราได้ไปแล้ว
มัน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 ไม่มี Stone Age มันไม่มี Stone Age ไอ้เวอร์ชันเนี้ย
เราได้ไปแล้ว ไอ้นุ้นลองไปดูดิเราเรา
จะอวดกันถึงไหนเนี่ย
นี่เขา achievement เตาเผาคนแรกว่ะเฮ้ย
เออนั่น
ไม่ไม่ต้องเผาคนแรกไปดูดิ
เอาจริงเหรอ
เออ achievement
ไม่นะ โดนแย่ง
ขุด Stone Age คนแรก
ที่คนลองกดแถบดิทำไมเลือดเป็นงั้น
ตอนตอนนี้ PVP ยังไม่เปิดนะ PVP เปิดหลังจากผ่านไป 20 นาที เดี๋ยวเขาบอก PVP เปิดตอนไหนเอง
ทำไมแม่ไม่ทำเป็นจับเวลา
ทุกคนบอกพิกัดกันปะ
ไม่ควรนะ
แต่
ดูอยู่พิกัดศูนย์ศูนย์
อาวาร่า
เฮ้ย ลืมปรับ difficult ว่ะ difficult
เราเราอยู่ x พันห้าเนี่ย
easy อ่าบอท
ยู
เราอยู่ x
border
เอ็กเอ็ก
พัน
บีบ
พัน
ห้า
border บีบในอีก
แปด
10 นาทีตอนนี้ก็อีก
เจอเหล็ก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 
9 นาที
อยู่ดีๆแอปเปิลก็ drop เองอย่างไร้ความหมาย
เซิร์ฟก็แหลกเหมือนกันนะเนี่ย
มันจะไม่ lag ได้ไงวะ
แต่มันมันก็มัน
border สองพันเนี่ยแกโหวตกันเองนะว่าเอา
ที่รอที่รอ
แบบ
border สองพันก็อุตส่าห์เอา border สองพันให้
โอ้ เขาไม่ได้โหวตนะอย่าโทษเขาเออเออ
ไม่รู้ใครโหวตอ่ะแต่บล็อกชอย
เปลี่ยน
ทุกคน
ไม่ได้โหวตแน่นอนบล็อกชอยเพิ่งเข้ามา
เรา
คนทุกคนทุกคนทุกคนคิดว่าเราเอ็กซเรย์ปะ
ไม่
ใช่
เลย
ไม่เอ็กซเรย์ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวรอดูคลิปนะ
ว่าไอ้เคยที่สุด
เดี๋ยวเราจะส่งคลิปดิบๆไปเลย
ห้ามเอ็กเล ห้ามเอ็กเลนะ
อ่าอยากรู้จริง
วะ
อ๋อบอกคอยเลื่อนรถ
โอ้ creeper หนี
อ๋อเออเออเออชื่ออู่นี่ว่ะเออตะกี้ใครพูด
creeper creeper creeper
ตาย
เออ เออ
ๆยัง
อ้า
ล่องหน
เฮ้ยฆ่าได้ว่ะ
ไอแมนเป็นอะไรกับกิปเมอร์กิปเปอร์มากไหม
creeper โว้ย
ทีมเมอร์ทีมเมอร์
ไอแมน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 
อ้า creeper อีกตัว creeper เยอะจังวะ
เออ
ไอแมนไอแมนไอแมน
อะไรอะไรอะไร
วิ่งไม่ออกช่วยด้วยวิ่งไม่ออกไปเผาอาหารแป๊บ
สงสัยสงสัยกิปเปอร์สงสัยกิปเปอร์อยากแต่งงานกับเองมั้ง
ปัญญาอ่อนแล้ว
เออ
เหล็กยี่สิบหกอันก็ได้ฟูลเหล็กแล้วนี่หว่า
โอ้เนื้อหมูโคตรเยอะ
เนื้อหมู
อ้าวเฮ้ยเขาเขาเขา
หมู
แม่งทำร้ายตัวเองว่ะ
เขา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 ว่าเขาเมาแล้ว เอาเอาเอาที่ขุดไปขุดโต๊ะครับ เอาขวานไปขุดโต๊ะโต๊ะเตาเผา
เหมือนกันเลยไอเมื่อกี้
อะไรของเองเนี่ย
เป็นเหมือนกัน
มันลนไง
เออ
อะไรอย่าง
มันลน
มัน
งงตู่ทำอะไรนะ
มีทะเลทรายไปเอาของในทะเลทราย
มันมีพีระมิดเฉือนหมดไง
ทุกคนจะมืดแล้วนะ
ไม่ไป spoil เราอยู่ข้างใต้ถ้ำเนี่ย
เขาเขายังอยู่ด้านบนอยู่เลย
ทุกคนเคยไหมขุดเหมืองแล้วมี cobblestone เยอะมากจะจะทำคือที่ขุดพังหมดแล้ว
โอ้ยอาหารหมด
แล้วมีหินอยู่เยอะอะแล้วจะ craft pickaxe อะ
เขารีบตัดไม้ก่อนดีกว่าว่ะจะมืดแล้ว
สุดท้ายไม่มีไม้
เออ
เคยเคย
เจอเหล็กแล้ว
ขิงขิง
ดูก่อนแถวนี้มีอะไรไหม
ได้เหล็กมาห้าอันเอง
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครมันอวดคีย์บอร์ด blue switch วะเนี่ย เสียงอย่างดังเลย
เออ
หวังว่าคงไม่ใช่ไอเทนนะ
แม่งเตะออกดิสแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอกว่าไม่ใช่ไอเทนนะเฮ้ย
เทนในเทน
คงไม่เห็นแล้วล่ะขนาดเนี้ย
เห็นแบบนี้ใช่เลย
มี มีอยู่คนเดียวที่ใช้บูสวิตอะใครอะ
เขาขาดเสื้อเขาขาดเสื้อเขาขาดเสื้อเขาก็จะได้ full iron แล้วอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่อยากจะอวดสักเท่าไหร่เดี๋ยวหลังเกมตาย
เออเอ้ยพวกชอยตอนนั้น
ใคร
ตอนนี้เลยยังไม่เจอเหมือน
ที่เขามาเล่นกับเขาอ่ะ มันมีแอปเปิลทองอะไรแอปเปิลทอง enchant อ่ะ แล้วมันก็ตายแล้วมันก็แพ้
ไม่ตอนนั้นคือนี่ไงมีคนมาว่าเขาแล้วเขาก็ต้องกิน
นี่คืออะ
แล้วพอ creeper มาแล้วเขาเขาก็เหลือแบบหนึ่งหัวใจอ่ะตอนนั้นอ่ะ
จริงเหรอ
ไม่ถึงดื้อด้วยซ้ำตอนนั้น
เขารีบลงล่างดีกว่าว่าจะมืดจริงของจริงละ
ขี้อวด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 
แกคิดว่าหรือเปล่าเสียไปทีมขนาดนั้นอ่ะ
เหมือนมันตั้งใจกดให้เสียงดังอ่ะ
ก็มันให้ปรับยังไงอะมันปรับไม่ได้อ่ะ
คนเราเราเรากลัวคือมัน
อ่ะอ้าวเฮ้ยซวยแล้วไอ้น่ะมืดละลาก่อนลงเหมืองแป๊บ
เราว่าพอเราลง
ได้ full iron แล้วดีใจ
ไม่เป็นไรเราอยู่เหมือน
เรายังไม่เจอโรงหนังเลยอะ
เราว่าพอเราลงคลิปนี้เราว่ามันต้องมีคนด่าแน่นอนเลยว่าคีย์บอร์ดเสียงดังจังครับ
เดี๋ยวเขาไปพิมพ์คนแรกเลย
เคนคือในในคลิปเคนอะ
ฮัลโหลเราฮัลโหลเราไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
อ้าว
อ่ะ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
อะไรของมันวะ
เอื้อลาลาก่อยสมาชิกคนแรก
มันมันกำลังไปเปลี่ยนนามสกุล
สมาชิกคนแรกตายแล้ว ไอ้ไอ้บูมเป็นแบบนี้ทุกรอบเลย
มันกำลังไปเปลี่ยน
รำคาญเสียงคีย์บอร์ด
ไอ้ตอน USC ไอ้ USC Gaming ก็เหมือนกัน
เบต้าก็เป็น
เล่นอยู่ดีอยู่เดี๋ยวมันก็ออก
เออ
ไปไปไปเลี้ยงไปเลี้ยงหมาเปล่า
<laughs> ไปเลี้ยงหมา
หมา
ไปเลี้ยงเบอร์ดี้
เออ
เลี้ยงลักกี้
ทุกคนเดี๋ยวให้ Final Heal
ลักกี้
โอ้ยมาที่จริงไม่จำเป็นต้องมี Final Heal แล้วคนคนรักษาเลือดกันดีมากตอนเนี้ย
ลักกี้ ลักกี้ลักกี้ลักกี้
เขาคงไม่เหมือนเรา
ไม่มีใครอยาก
ถึงตอน
ที่แล้วหรอก
ไม่
แรกไม่รักษาเลือดมันก็ไม่มีใครเลือดหัวใจทอง
ไม่ไม่มีใครอยากโดด ไม่มีใครอยาก เอ่อโดด
มันไม่มีใครทำหัวใจใจ
ทุกคน border เริ่มบีบแล้ว
อุ้ย
ทองหายไปหมดหรอก
นะ
จริงดิ
เอ้ยพูดถึง border
border บีบเหลือเหลือยี่สิบคูณยี่สิบภายในหนึ่งชั่วโมง รีบๆกันหน่อยนะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคเขาจะรีบขึ้นละ
ด้านนอกกันตอนกลางคืนนะ เอ้ย เออถูกแล้วด้านนอกตอนกลางคืนนะทุกคน
ไอ้
เราอยู่พันห้าเราอยู่เอกพันห้า
ไอ้แมนไอ้แมนไอ้แมนมันอยู่สูงๆไงไอ้แมนมันอยู่สูงๆมันเลยแบบเออขอเลือกสูงๆก่อน
X พันห้าโอ้โหใกล้เลยนะเฮ้ยไอ้ border มันสองพัน
อุ้ย creeper ไม่น่าลงมาเจอ creeper เลยเจอเมื่อกี้ประมาทซอมบี้ด้วย เหมือนทุกคนลืมแล้วอะว่าเวอร์ชันนี้ดาบมันคลิกขวาได้
เขาไม่ลืม
ไม่ได้ถือ
เมื่อเมื่อกี้เราโดน creeper เรากดคลิกขวาที่ดาบ
มันลดไม่เยอะมาก
เราเลยเราเลยเลือดลด
เออทำไมไอ้ไปรู้ไม่คิดขวา
ลด
คือ
ที่ดาบอะ
แค่ครึ่งเดียว
คือเก็บ sugar cane sugar cane
เออชื่อว่าเคนเขาหาไม่เจอเลยเขาอยู่ไปอมหิมะตอนเกิดอะ
ขี้เกียจไป ใครจะเอาก็เอาแล้วกันเขาปล่อยไว้ตรงนั้นแหละเขาขี้เกียจไปเก็บแล้วที่อุตส่าห์ว่ายน้ำมา
ฮะ
โอ้วายสามสิบยังไม่เจออะไรเลย
เนื้อไอ้นี่เหรอ
เอาเกก็ถอด resource pack ออกดูดิ
น่าจะเป็น ไม่ไม่ไม่เอาดีกว่า
ถอดสักพักหนึ่ง
เดี๋ยวเผื่อมันมีคนมาแล้วกลัว
ไม่ไม่ไม่ PVP ยังไม่เปิดอีกเจ็ดนาที
Creeper
อีกเจ็ดนาที PVP เปิด
ตูม
คนแต่
จะมา
ทุก
ยังไม่เจอ
ได้ไง
คน
เหล็ก ฮะ
ปางปาง
เฮ้ย
วาย
ปางปาง
เอ้ยเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้วเจอเหล็กแล้ว
เจอเหล็กนะ
เพิ่งเจอเหล็ก
เพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย เจอเหล็ก
เพิ่งเจอเหล็ก epic noob เจอเจอเพชรแล้ว
จะบอกว่าไปขุดไอ้ redstone อะแล้วมันมี
ใช่
ปกติ redstone เพชรมันอยู่ใกล้ redstone ก็เลยไปขุดอะแล้วคือมันมีจริงๆด้วย
แล้วท่านเฟรชนี่คือเนื้ออะไรวะอยากรู้จริงๆโอเคเนื้อซอมบี้จบ
นี่ achievement เหล็ก
เขาเขาเขาได้ไปกันตั้ง
เขาเราได้
ได้กันเยอะแล้วนะ
นานแล้ว
เราได้กัน เราได้กันตั้งนานแล้วนะ
อุ้ยครับจับอุ้ยครับครับที่ขุดก่อนดิเฮ้ย
เฮ้ย
ทางที่กำบัง
อ้าวเขาเบอร์เขาเขาเอาหินไปค้าเป็น stick มันจะได้หินมันจะได้ stick ได้ไงวะ
เมา
เป็นเป็น stick เป็นเป็น stick หินไง
stick หิน
แกะอยู่ใน jungle ว้าว
อ๋อทำไมเขาขุด redstone ไม่เจออะไรเลยวะเจอแต่
stick อันนั้นน่าจะ
redstone กับเวล
แกก็เก็บเวลไว้ enchant ไงไอ้มันมาชอบเรียนหลังตอนสุดท้ายไว้ถ้ามันได้ชุด
อะไรไม่มี
วิธีวิถานของแกเนี่ยเขาจะอยู่ศูนย์ศูนย์แล้วนี่หว่า
วิธีอะไร เฮ้ยจริงเหรอ
ครับ ลบเลย
เดี๋ยวดู border ให้นะทุกคนว่า
ไม่มีอะไรเลย
border อยู่ที่ไหนเท่าไหร่ทุกคนตอนนี้ border อยู่สามเจ็ดเก้าหกหารสองได้เท่าไหร่ทุกคนขี้เกียจหาร
มันน่าจะ
เราหาไม่เป็นนะ
ฮะไอ้
ฮะ
ไอ้ไอ้หารเลขไม่เป็น
ตายไม่ได้
ลบไปเลยนะ
เขาพูดแล้วปวดหัว
ครับ
ไอเทนบอกว่ามันหารเลขไม่เป็นจริงจังเหรอ
ครูคณิตจะชอบพูดกับเราครูจะครูคณิตจะชอบ
หาเป็นดี หาเป็นอยู่แต่หาเยอะไม่ได้ แต่เราหาเยอะไม่ได้
ว่า บวกลบจะยากกว่าคูณหารเวลาเรียนเลข
เออจริงบวกลบมันเลข
เรียนเลขแบบว่า
เหรอ
เยอะ
ใช่คูณหารมาแป๊บเดียวไง
หาร
โอ้โหเกือบตก
เยอะไม่เป็นอ่ะ
เฮ้ย ไอหมูเลือดลดแล้ว
ครับอ่ะ
ไอหมูเลือดลดแล้วโว้ย
โอ้ยไม่
เราดึงไอแมนเราดึงไอแมนโดนลาวา
ไอแมนจะต้องไล่แมนไล่แมนสักพักไอแมนสักพักไอแมนโดน creeper ระเบิดตาย
ทำไมหมูเงียบวะมันจะสมาธิขนาดนั้นเลยเหรอ
น้ำ
นั่น
โอ้ยอาหารหมดไม่อยากกินแอปเปิ้ลอ่ะ
หมูหมูมันกำลังวิ่งไปจุดศูนย์
ซอมบี้อยู่ตรงนี้ skeleton ด้วยไปดีกว่า
ศูนย์ศูนย์ไม่มีอะไรนะ ไม่เหมือนไม่เหมือนปกติที่เขาจะชอบแอบวางของอะไรไว้ศูนย์ศูนย์
ไอ้นุบอกว่าขอขอ
ไม่มีแอปเปิล
เฮ้ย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 
ขอเหลือครึ่งหัวใจ
เฮ้ยเขาเจอ emerald
อีกแล้ว
เอาแล้ว
อะไร
Epic Noob เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
โอ้ยขุดไปที่ไหนก็เจอ
ตอนนี้เราภาวนาอย่างเดียวคือเราอย่าตายอ่ะ
คือถ้า Epic Noob ตายตัวอันตรายก็อยู่ที่ไอเทนละรอบนี้
อีกแล้ว
ไม่มีไฟต้อง
เออเลือดเขาก็ยังไม่ลดเหมือนเดิม
เออเอาไว้เจ็บคอ
อายุมีจะตอน
อะไรนะ
อันนี้ไฟ final ชีวิต
ตอน
โอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ
วะ
อ่าให้โหวต
เซิร์ฟเซิร์ฟใจเย็น
ตอนตอน
Final Heal อีกไหม ถ้า Final Heal อีกเขาจะให้ตอนสามสิบนาที
อุ้ย skeleton
อือ
แล้วตอนนี้กี่นาทีแล้วคะ
ตอนนี้จะจะจบ part หนึ่งแล้วอีก ตอนนี้อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกริ่งด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเจอกันใน EP สองเลย